สวัสดีครับ วันนี้ ท่องเที่ยวไปได้ความรู้กับอาจารย์น้อมนะครับ ก็จะขอเสนอ หนังสือรีวิวหนังสือแนะนำหนังสือหนึ่งเล่มนะครับสำหรับบรรดาท่านทั้งหลายที่ อยู่ในสายภูมิศาสตร์ หรือรักภูมิศาสตร์ เป็นครูภูมิศาสตร์ ครูสังคม จำเป็นที่จะต้องสอนวิชาภูมิศาสตร์หลากหลายแขนงเนี่ยนะครับ ก็ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีหนังสืออยู่สามกลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือพจนานุกรมธรณีวิทยาศัพท์ธรณีวิทยานะครับฉบับราชบัณฑิตยสถาน ส่วนทางด้านขวามือของผมนะครับก็คือพจนานุกรม ศัพท์ภูมิศาสตร์สากลนะครับ ซึ่ง จะเน้นไปที่ชื่อเมือง ชื่อภูเขา ชื่อแม่น้ำของหลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับ ยกเว้นประเทศไทย นะครับ ส่วน พจนานุกรมที่ เป็นที่ต้องการของ ชุมชนคนภูมิศาสตร์ ก็คือพจนานุกรมศัพท์ ภูมิศาสตร์นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะอธิบายคำศัพท์ภูมิศาสตร์ที่เป็นเชิงวิชาการไม่เกี่ยวกับสถานที่ตั้ง นะครับ ไม่เกี่ยวกับสถานที่ตั้ง ชื่อว่า พจนานุกรมศัพท์ภูมิศาสตร์ ฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับ <coughs> ก็อยากจะ ให้ความเห็นนิดนึงว่าทำไมเราต้องมีพจนานุกรมนี้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเมื่อเวลาเราพูดถึงคำศัพท์เฉพาะทางภูมิศาสตร์ ถ้าเราต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพูดเนี่ย ความหมายและคำศัพท์ภาษาไทยที่เราใช้จะแตกต่างกันจะไม่เหมือนกัน ก็จะทำให้มีปัญหาในการสื่อสารว่าเราสื่อสารเรื่องเดียวกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นโดยภารกิจหน้าที่ของ ราชบัณฑิตยสภาเนี่ยนะครับ ก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหลายชุด เพื่อจะทำพจนานุกรม ศัพท์วิชาการของแต่ละวิชานะครับ นี้สำหรับสายภูมิศาสตร์เนี่ยนะฮะก็มีพจนานุกรมอยู่แล้วก็สารานุกรมอยู่ด้วยนะครับ หลากหลายรูปแบบ แต่ว่าวันนี้อยากจะขอแนะนำสิ่งที่ขาดตลาดและก็เป็นสิ่งที่ สังคมคนภูมิศาสตร์ต้องการก็คือพจนานุกรมศัพท์ภูมิศาสตร์ฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับ เล่มที่ อาจารย์น้อมถืออยู่นี้นะครับ เป็นเล่มที่พิมพ์เป็นครั้งที่สี่นะพิมพ์จำนวน สองพัน เล่ม แล้วก็ขาดตลาดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ทางราชบัณฑิตยสภานะฮะโดยคณะกรรมการจะทำศัพท์ภูมิศาสตร์ ก็เลยปรับปรุงขึ้นมาใหม่ แล้วก็ทำการพิมพ์เป็นครั้งที่ห้านะครับ แต่น่า เสียดายมากตรงที่ว่าพิมพ์จำนวนน้อยมากนะครับ พิมพ์แค่ห้าร้อยเล่มเท่านั้นนะครับ พิมพ์แค่ห้าร้อยเล่ม ราคาเล่มละเจ็ดร้อยบาท แต่ถ้าท่านซื้อ ห้าเล่มจะได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้าท่านซื้อห้าเล่มจ่ายเงินเท่ากับสี่เล่ม เพราะนั้นท่านที่สนใจนะครับ ก็ รีบสั่งซื้อก่อนที่จะหมดนะครับวันนี้จากการที่คณะกรรมการ จะทำศัพท์ภูมิศาสตร์สากลนะครับได้ประชุมกันก็พวกเราก็ซื้อกันทั้งหมดสามสิบกว่าเล่มนะครับสามสิบกว่าเล่มเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่สนใจถ้าชักช้าก็อาจจะหมดเหมือนกับเล่มก่อนนะฮะทีนี้สำหรับเล่มนี้เนี่ย มีการปรับปรุงคำศัพท์ เพิ่มเติมเข้าไปอีกมากมายนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือระบบการจัดพิมพ์เนี่ยนะครับ ตรงที่เป็นคำสำคัญเนี่ยก็จะเป็นตัวสีฟ้าแล้วคำอธิบายนี้จะเป็นตัวสีดำนะครับก็ทำให้ เราใช้ หนังสือพจนานุกรมเล่มนี้ด้วยความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับเพราะจะมองเห็นชัดซึ่งเล่มที่ฉบับพิมพ์ครั้งก่อนๆนั้นก็จะเป็น สีเดียวกันคือสีดำอย่างเดียวเพียงแต่เน้นขนาดตัวอักษรที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่สนใจจะซื้อหนังสือเล่มนี้นะครับก็รวมกันแล้วก็ ได้ห้าเล่มนะครับแต่ว่าคิดเงินแค่สี่เล่มเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ อาจารย์น้อมเป็นคนดำเนินการให้นะครับก็ด้วยความยินดีนะครับส่งเงินห้าเล่มในจำนวนสี่เล่มก็คือ สองพันแปดร้อย บาทมาให้อาจารย์น้อมนะครับแล้วอาจารย์น้อมก็จะซื้อจะส่ง จะซื้อหนังสือแล้วส่งไปให้ท่านโดยที่ไม่คิดค่าส่งนะครับทางนี้ก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ดั้งเดิมของอาจารย์น้อมที่เข้ามาเรียนวิชาเอกภูมิศาสตร์แล้วก็ตั้งใจว่าจะช่วยพัฒนาช่วยขยายความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ในสังคมไทยให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นในภารกิจตรงนี้ถ้าท่านสนใจนะครับก็ ร่วมตัวกันรวมตัวกันนะครับแล้วก็สั่งซื้อมาได้ด้วยความยินดีครับขอบคุณทุกท่านที่สนใจเข้าชมครับสวัสดีครับ จบละ